อาตมาว่าจุดสำคัญนี่แหละอยู่ทวเยทวทวทเวธรรมา ธรรมะสองทเวธรรมา แล้วพระเจ้าก็ท่านก็เอาตัวสำคัญของชีวิตสัตว์โลกเลย โดยเฉพาะมนุษย์ มันหลงสุขหลงทุกข์ และสุขทุกข์มันเกิดที่อะไรอะ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันเกิดที่ไหน รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณสุขทุกข์มันอยู่ที่ไหน ตัวรูป เวทนา อยู่ที่สัญญา อยู่ที่สังขาร อยู่ที่วิญญาณอยู่ที่ตัวไหนจะรู้กันจริงง่ายกว่ากันห้าห้าขันธ์เนี่ยอยู่ที่เวทนาใช่ไหมเพราะเวทนาจึงเป็นกรรมฐานของศาสนาพุทธ อริยสัจก็เรียนรู้ทุกข์เหตุแห่งทุกข์เพราะทุกข์กับสุข มันอันเดียวกัน มันแยกไม่ออก เหมือนกระดาษแผ่นเดียว อ่ามันแยกไม่ได้เลยกระดาษแผ่นหนึ่งเนี่ยจะทำยังไงไม่ได้เมื่อไม่ได้เผามันทั้งแผ่นเลย ทำลายทั้งแผ่นเลยให้มันสูญสลายหายไปเลย อ่าก็จบ เพราะฉะนั้นคนจะไปมัวเรียนรู้จริงๆเลยนี่นะ ที่พระพุทธเจ้าท่านพยายามอธิบายฟังเนี่ยเป็นการสมมุติสมมุติสัจจะว่าสุขทุกข์นี่แบ่งแยกให้ออกดูอาการของเวทนา ที่มันมีอาการสอง อาการหนึ่งอาการหลอกอาการหนึ่งอาการจริง นะเดี๋ยวจะขยายลงไปหาอาการจริงนี่แล้วเราจำนนอยู่ที่อาการจริงเนี่ย ไม่ใช่จำนนหรอกเราก็จบอยู่ที่นี่แล้วเราก็อาศัยอันนี้ไปเลย คืออาการสองเนี่ยมันมีตัวหลอกอยู่ตัวหนึ่งของเวทนา ทวเยนะเวทนายะ ก็ต้องเรียนรู้สองเวทนาเนี่ย แยกให้ออกโดยสภาวะสมมุติของมัน ว่ามันมันมันมีโดยโลกมันจึงมีสมมุติที่ไปโอ้โง่อวิชชา ไปหลงตามอุปทานที่เขาหลอกกันว่ามันมีสวรรค์มันมีนรกมันมีสวรรค์แต่เขาไม่ไม่คิดถึงนรกหรอกเขาคิดแต่หลงแต่สวรรค์ มันมีสวรรค์แสวงหาสวรรค์กันทั้งนั้นนะสังสักขะสังสักขะ จะประกอบสวรรค์จะหาสวรรค์กันนะสักขะสวรรค์สะสะสังสักขะสังสะสัง ก็สังก็สักขะก็สวรรค์จะสร้างแต่สวรรค์ให้แก่ตัวเองอยู่อย่างนั้นน่ะแต่ที่แท้คุณสร้างสวรรค์คุณก็ นรกอยู่กับด้วยกันเพราะมันแยกไม่ออก เมื่อแยกไม่ออกก็ไม่มีวันจบ เพราะศาสนาเทวนิยมจึงไม่มีวันจบ แต่เขาไม่มีปัญญารู้เขาไม่รู้ว่าเกิดแล้วก็ต้องเกิดอีกเกิดแล้วก็ต้องเกิดอีก เขาไม่มีปัญญาศาสดาเขารู้แต่ว่าไปอยู่กับพระเจ้า พระเจ้าก็สอนต่อไม่ได้ เกิดมีกรรมมีวิบากอะไรต่ออะไรอีกแล้วก็เรียนรู้เหตุแห่งการต้องเวียนตายเวียนเกิดเนี่ย เหตุแห่งการเวียนตายเวียนเกิดแล้วก็มีสุขมีทุกข์เวียนตายเวียนเกิดมีสุขอยู่เนี่ยเขาไม่ได้เรียนเขาไม่รู้เลยเขาไปอยู่ที่จบที่พระเจ้าน่ะเขาก็อั้นตู้อยู่ตรงนั้นน่ะ มีความรู้สั้นจุดอยู่ตรงนั้นน่ะ ชาติเดียวแล้วเขาก็ไม่รู้อะไรเลย กรรมวิบากเขาก็ไม่รู้สุขทุกข์เขาก็ไม่รู้แต่เขาว่าจะต้องเอาสุข เพราะฉะนั้นพวกนี้จึงโง่ไม่สุดโง่ไม่จบ โง่ไม่มีจบโง่ไม่มีที่สุด เพราะเขา ไม่ได้ ดับความสุขความทุกข์อะ ศาสนาพุทธดับหมดสุขหมดทุกข์ได้เลย จึงไม่มีแดนไม่มีภพ ไม่มีภพชาติก็ไม่มี ไม่มีสุขมีทุกข์แดนสุขแดนทุกข์แดนสวรรค์แดนนรกไม่มี หมดแดนแดนสู่สวรรค์แดนนรกไม่มี ไม่มีแดน รู้แต่ศูนย์สุญญตธรรมหรือนิพพานธรรม ก็จบ นะ ทีนี้ ผู้ที่สามารถจบได้เนี่ย ก็สามารถอยู่กับสิ่งนี้ได้ นะอยู่กับสิ่งนี้ได้โดยไม่สุขไม่ทุกข์ ก็รู้ไม่สุขไม่ทุกข์ก็เพราะว่าเราโง่ โอ้ยขอไปไม่ ไม่สุขไม่ทุกข์โง่ก็ได้ โง่อย่างเทวนิยม เขาก็มีทางปฏิบัติมนสิการแบบคม เป็นเคหสิตะ อุสาภาษาอุเบกขาก็ไปเรียก เคหสิตะอุเบกขาวางเฉยกับ สุขทุกข์ แต่เขาไม่ได้ล้างเหตุ เพราะอุเบกขาของ เคหสิตะคือชาวโลกีเขาไม่ได้ล้างเหตุ มันก็เฉย แต่เฉยคือจะต้องใช้พลังกดพลังข่มแล้วก็ไม่มีจบ มันก็วนเวียนมา หมดฤทธิ์ของการกดข่มหมดฤทธิ์ของการ หยุดตรงนั้นพักตรงนั้นน่ะ มันก็มาสุขมาทุกข์อีกนิรันดร เพราะสายนี้มีสุขมีทุกข์ตลอดนิรันดร จนกระทั่งไม่เรียนรู้ทุกข์ไม่เรียนรู้คู่มันแล้วก็หาเหตุดับเหตุ ดับเหตุแห่งทุกข์ ดับหมดศูนย์สุขก็หายไปทุกข์ก็หายไปด้วย ความรู้อย่างนี้ เทวนิยมไม่มี ทำไม่ได้ทำไม่เป็น ทีนี้ ศาสนาพุทธทำตรงนี้เป็น ทำตรงนี้ได้จริง ทำสองให้เป็นหนึ่งทำหนึ่งให้เป็นศูนย์ได้อย่างที่อธิบายไปแล้ว ทีละคู่เทวะแปลว่าสองทีละคู่ ถึงรู้สภาวะของจิตสภาวะของธรรมคือรูปกับนาม รูปคือสิ่งที่ถูกรู้สภาวะที่ถูกรู้นามคือ จิตตัวธาตุรู้ของเราเนี่ย จนกระทั่งมันเป็นปัญญาอันยิ่งเป็นตัวรู้รู้ว่าอ๋อนี่แล้วก็รู้รายรายละเอียดหมดเลย จะรู้รายละเอียดหมดก็คือรู้ตัวเวทนาตัวสำคัญเนี่ย สุดยอดของมันก็คือสุขทุกข์ เมื่อดับสุขดับทุกข์หมดสอง เทวะสองหายไปด้วย เวทนาสุขเวทนาทุกข์หายไปสองหายไปสองเป็นศูนย์ไปศูนย์ไปศูนย์ไป ทุกอย่างศูนย์หมดเลย ทุกอย่างศูนย์หมดนี่ไม่ใช่พูดภาษาเอาเล่นๆนะมันเรื่องจริงเลยนะ ทำได้ตั้งแต่เป็นๆเนี่ยเรื่องจริงพิสูจน์ได้ตั้งแต่เป็นๆเพราะฉะนั้นคุณจะต้องอ่านอารมณ์หรืออ่านอาการของเวทนาให้ได้ และก็ปฏิบัติจนกระทั่งอาการสุขอาการทุกข์ รู้ได้แต่คุณจะต้องอ่านอาการมันจริงๆนะอ๋ออาการสุขอย่างนี้ทุกข์สุขยังหยาบเลยจัดจ้านเลย มันก็อยู่กับทุกข์หยาบๆนะ คุณจะเรียนรู้เอาสุขมาเป็นตัวตั้งแล้วก็ดูเหตุแห่งที่สุขแล้วก็ดับเหตุแห่งสุขเนี่ยไม่ต้องเอาสุข มันก็ดับทุกข์เหมือนกันนะแต่มันคงยากเพราะว่าอารมณ์ของสุข คนไม่ไม่อยากออกเพราะว่าอุปทานตัณหามัน มันอยู่อย่างนั้น พระพุทธเจ้าฉลาดจึงมาเอามุมทุกข์ เรียกว่าอาริยะหรือผู้ฉลาดผู้ประเสริฐ นี่สัจจะตัวนี้ทุกข์กับสุขมันเป็นอริยสัจจะทั้งนั้นของผู้รู้ มันเป็นสัจจะที่อวิชชา สัจจะที่โง่เง่า ทีนี้สัจจะที่ ฉลาดไม่โง่ไม่เง่า ก็คือสัจจะที่ต้องรู้ตัวจริงแล้วก็ปรมัตถสัจจะ ปรมัตถสัจจะจริงๆก็จบ ไม่มีสุขไม่มีทุกข์มีแต่ศูนย์ ปรมัตถสัจจะสูงสุดจบก็ศูนย์ ทีนี้ก็ไม่บื้อไม่เป็นคนบื้อบื้อซื่อบื้อศูนย์แล้วเป็นยังไงศูนย์แล้วก็ฆ่าตัวตายซะสิเหมือนมารมันบอก บรรลุแล้วก็อ้าวบรรลุนิพพานแล้วก็ตายสิมารมันก็บอกพระพุทธเจ้า ก็มันจบแล้วนี่รู้จบแล้วจะอยู่ทำไมเรา พระเจ้าบอกเออมารเราไม่อยู่เราเราจะต้องสอนคน สอนสาวกสอนผู้ยินดีจะฟังสาวกแปลว่าผู้ฟัง ผู้ยินดีจะฟังมา ให้เราสอนเราบอกเราก็จะสอนคนที่ยินดีจะฟังเป็นสาวก ผู้มาเป็นสาวกสังโฆ มาฟังของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็สอนให้ใครไม่มาฟังก็ไม่ได้มาเป็นสาวก เหมือนโพธิรักษ์เนี่ยเป็นลูกพระพุทธเจ้าก็เอาของอันนี้มาสอนผู้ฟังมาสอนสาวก ผู้ไม่มาเป็นสาวกโพธิรักษ์ก็ไม่ได้มาฟัง ก็ไม่มีทางออก ก็ไม่มีทางที่จะจบได้ แต่มาฟังโพธิรักษ์แล้วจะจบได้ อาตมายัง รู้สึกว่าพวกเราเนี่ยรู้มาก และจบไม่ค่อยลง ที่จริงพวกคุณนี่จบกันได้